อุกาอุกาอุกาไอ้จอร์ดมึงเป็นไรอุกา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 ให้จอร์ดมึงกำลังทำให้กูกลัวนะอุกา เฮ้ยไอ้จอร์ดถอดหัวกระสือพันไหนวะเนี่ยอุกาอุกา เออเอามาแปะไว้ตรงนี้เลยเหรอ
หมู่บ้านชิโปชิโปชิโป หมู่บ้านชิโปหนึ่งเก้าสาม หมู่บ้านแห่งก้าวตาเป็นหมู่บ้าน ครูยงนายับมีพ่อชื่อไก่พ่อเป็นนักขานาทลายแมงสาบ โครนเป็นอมตะกินหอยหลอดเป็นอาหาร เขาคือสุดยอดพ่อครู คนกินตายคนขายรอดชีวิตเหล่านั้นเป็นมนุษย์มาป่าข่าวรักครอบครัวกินเบียร์แทนน้ำส่วนจอคือทนายความโดนเมียทิ้ง พูดอะไรได้อย่างนั้น รวมพลังบอยคนแกงสังกะมอยชัยโยชัยโย รวมกันตายหมู่แกงสังกะมอยแห่งหมู่บ้าน chippo หนึ่งสอง
chippo หนึ่งเก้าสาม ตอนโรงเรียนมหาเวทย์ภาคหก ep เจ็ด
จอร์ดมาออกเดี๋ยวนี้เลยกูหลอนอุกะอุกะโอ้โหถอดหัวแต่ละทีไม่เจ็บเหรอวะนั่น เอ้ยอุกะอุกะมึงตกใจหัวตัวเองเหรออุกา โอ้โหคราวนี้มาแปะที่พุงโดนจุดไหนก็น่าเกลียดที่จุดนั้นให้จอร์ดตกลงมึงจะเอาใช่ไหมเนี่ยอุกา โหเรียกหัวเพิ่มอีกแล้วดูเหมือนในจอร์ดจะไม่ค่อยมีสตินะมันโดนอะไรมาหรือเปล่าหรือว่านี่เป็นฝีมือจากพ่อมดเสื้อฟ้าอีกแต่ก็ไม่น่าใช่เพราะไม่เห็นนานแล้วที่แน่ๆนะถ้าเกิดว่าไม่รีบหยุดมันตอนนี้หัวได้เต็มตัวกูแน่อุกา ภาษาชาวเกาะได้ไงเออได้จอร์ดมึงจะเอาแบบนี้ใช่ไหมรู้ไว้ซะจอร์ด skill มึงน่ะแพ้ทางกูเห็นเห็นแต่เดิมเนี่ย skill ข้าเป็นระยะประชิดแต่ในเมื่อเอ็งปาหัวมาแปะตัวข้าแบบนี้ก็เสร็จโจรมือพิษ อุกาอุกาเริ่มจากไอตัวที่อยู่ตรงพุงก่อนเลยอีแน่จิ้มหู เป็นไงเจ็บไหมเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างเออตากูเฮ้ยไม่ได้ผลหรือว่าหัวที่มันถอดออกมาก็จะไม่เกี่ยวข้องกับตัวมันแล้วอุกา อ้าวแบบนี้จะทำยังไงได้ล่ะเนี่ยต้องวิ่งไปโดนตัวมันเหมือนเดิมใช่ไหม skill ไอ้จอร์ดไม่อันตรายแต่โคตรเกะกะรำคาญเลย พอแล้วพ่อมดเสื้อขาวผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนี้ เออ แทนที่จะทำให้ทุกคนใช้ skill ไม่ได้ กลายเป็นว่าให้ใช้ skill ได้แบบเดิมมันน่าปล่อยให้มีชีวิตอยู่ไหมล่ะเนี่ย
นี่คือพ่อมดเสื้อขาวพ่อมดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาสามพ่อมด แต่เสื้อขาวหมดบ้านแล้วเอาไปซักอยู่ก็เลยใส่เสื้อสีรุ้ง
แกรู้ตัวไหมพ่อมดเสื้อฟ้าว่าแกน่ะทำให้คนในหมู่บ้านเนี้ยเก่งขึ้น เก่งขึ้นเหรอ เก่งขึ้นยังไงไม่เข้าใจ มันก็แค่กลับไปใช้ skill เหมือนเดิมได้แค่นั้นเอง เฮ้ย ช่างไม่เข้าใจอะไรซะเลย ถึงว่าเป็นได้แค่พ่อมดเสื้อฟ้า ถ้างั้นมันยังไงไหนเล่ามาสิว่าชาวบ้านจะเก่งขึ้นได้ยังไง ลองคิดดูง่ายๆนะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ย วาดวงกลมได้อย่างเดียว นั่นก็คือสมัยตอนที่ใช้ skill แบบแรกได้ แล้วต่อมาเป็นการใช้ skill แบบที่สองซึ่งมันซับซ้อนยิ่งกว่า มันก็เหมือนกับว่าวาดรูปดาวได้แล้วทีนี้ แต่วาดรูปวงกลมไม่ได้ แล้วต่อมาด้วยฝีมือของแกก็ทำให้ทุกคนกลับไปวาดรูปวงกลมได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วมันยังไงมันก็เป็นแค่รูปวงกลมไม่ใช่เหรอ อะไรยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าทุกคนสามารถวาดรูปวงกลมที่ใส่ดาวเป็นส่วนประกอบได้ไงล่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือทุกคนสามารถใช้ skill เดิมที่ประยุกต์เป็นแบบใหม่ได้ มันจะเป็นไปได้ยังไงพ่อมดเสื้อขาวทุกคนใช้ skill ใหม่ไม่ได้แล้ว แต่รู้วิธีใช้ใช่ไหมล่ะ เออ ก็ใช่ งั้นมันจะยากอะไร ในเมื่อรู้วิธีใช้แล้ว เดี๋ยวก็ใช้ได้อีกอยู่ดี ก็เหมือนกับคนปั่นจักรยานเป็น แต่อยู่ดีๆจักรยานหาย แต่ก็ปั่นเป็นอยู่ดีนั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามีจักรยานมาอายะ เป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย เรากลายเป็นว่าทำให้ทุกคนในหมู่บ้านเก่งขึ้นแทน เออดิ สมควรลงโทษไหมล่ะ แบบนี้ก็เหมือนกับว่าเรายังสามารถใช้ skill summon ได้ใช่ไหมนะ เพราะว่าเรายังจำวิธีใช้ได้อยู่เลย นี่พ่อมดเสื้อขาวตั้งใจจะบอกใบ้อะไรเรา หรือว่าพ่อมดเสื้อขาวเผลอพูดกันแน่ อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ข้าสัมผัสได้ว่าแม่มดเสื้อแดงถูกจับไปแล้ว แม่มดเสื้อแดงนี่ก็ไว้ใจไม่ได้ เห็นผู้ชายหล่อๆทีไรเป็นต้องปากเปราะทุกที ดีที่สั่งให้ลบความทรงจำไปบางส่วน สมแล้วที่เป็นพ่อมดเสื้อขาวมีความเชี่ยวชาญในเรื่องเวทมนต์อย่างมากเลยอะเห็นว่าเมื่อก่อนเป็นเด็กเรียน อะไรทำให้เขากลายเป็นแบบนี้กันนะ ถ้าเรายังอยู่ตรงนี้โดนลงโทษจนตายแน่ๆ ไม่ได้การแล้วอยู่ด้วยไม่ได้ ชิ่งหนีดีกว่า โอมเสริมพลังความแข็งแกร่งบวกห้าสิบความเร็วบวกห้าสิบ เฮ้ยคิดจะทำอะไร ลาก่อนพ่อมดเสื้อขาวข้าไม่เข้าร่วมกับแกแล้ว ลูกไฟเลเวลหนึ่งเอื้อ นี่เพราะว่าเห็นเป็นพ่อมดเหมือนกันหรอกนะ ถึงใช้แค่เลเวลหนึ่ง สงสัยจะต้องเริ่มลงมือเองได้แล้วเนี่ย อันดับแรกเลยตามล่าแม่มดเสื้อแดงก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเผลอพูดความจริงอะไรไป ถึงจะล้างความทรงจำไปบางส่วนแต่ก็ยังเสี่ยงอยู่ดี มันอาจจะมีใครสักคนที่ใช้ skill รื้อฟื้นความทรงจำได้ สัมผัสได้ถึงจุดที่มีพลังเวทแข็งแกร่งที่สุด ตรงนั้นแหละน่าจะเป็นแม่มดเสื้อแดง ซั่ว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  อุกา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 เฮ้ยเป็ดนั่นแม่เองเหรอ
ใช่แม่บังเกิดเกล้า
เป็ดหนีไป
หนีไปไหนพ่อ
ไปที่อื่นที่ไหนก็ได้ไปสู้ที่อื่นพ่อไม่อยากให้บ้านพัง
แล้วพ่อเป็นไรมากไหมอ่ะ
พ่อไม่เท่าไรหรอกพ่อถึกแต่ไอ้ชเวงนะสิมันโดนเต็มๆเลยเพราะมันลองสู้กับแม่ดู
ฮะเฉวงเองสู้กับแม่ข้าเหรอ
ถั่วต้มไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเฉวงเองได้ต่อสู้กับคนที่น่ากลัวที่สุดในโลกเข้าซะแล้ว
เออรู้แล้วล่ะซึ้งแล้วเนี่ยพวกไอ้โยงไปไหนเป็ด
ครูโยงติดธุระอยู่ชายหาดครับพ่อ
ติดธุระอยู่ชายหาดโอ้โหเวลาอย่างนี้มันยังมีอารมณ์ไปเดินชายหาดเล่นอีกเหรอ
ไม่ใช่เขาทำธุระสำคัญกันอยู่
เฮ้ยเป็ดแม่กับน้องเองนี่เก่งมากเลยเหรอ
เก่งมากไหมก็ขนาดไม่ใช้ skill ยังฆ่าควายด้วยมือเปล่าได้อะ
เฮ้ยลืมกรอกน้ำเข้าตู้เย็นกลับบ้านก่อนนะ
เอาไอ้ทรราช
แม่จ๋าฆ่าควายด้วยมือเปล่าได้ทำไมเองไม่เคยบอกเรื่องนี้กับข้าวะ
มันจำเป็นต้องบอกด้วยเหรอเฉวง
เออดิถ้ารู้แต่แรกจะได้หนีไม่ใช่มาสู้
ไม่ได้การผมต้องสู้เพื่อดึงสติแม่กับน้องหงกลับมาให้ได้
เฮ้ยเฮ้ยไปสู้นอกบ้านอูกา
โอ้โหแล้วจะสู้ยังไงวะเนี่ยควบคุมแรงโน้มถ่วงได้คนหนึ่งแล้วก็สะกดจิตให้หลับได้อีกคนอีกอย่างถึงแม้ว่าแม่จะไม่ต้องใช้ skill เราก็อาจตายได้เลยฮะคิดออกแล้ว
ไปสู้กันที่อื่นบ้านยังผ่อนไม่หมด
เราไม่จำเป็นต้องสู้เองนี่เรายิงทั้งสองคนไปให้คนที่เก่งที่สุดสู้แทนแล้วเราก็ค่อยตามไปช่วยทีหลังส่วนไอ้ทรราชนี่เราค่อยวาร์ปมันมาตอนที่แม่กับน้องหงอ่อนแรง
ถ้าคิดจะสู้ในบ้านจริงๆอย่าให้โดนตู้เย็นนะมีเบียร์อยู่
โอ๊ยทำไมแม่ไม่ซัดพ่อให้สลบไปเลยเนี่ย
พ่อไม่สลบไว้พ่อถึก
เอาละสวัสดีปีใหม่ เฮ้ยแล้วใครละเก่งที่สุดโอ้ยไม่รู้ละส่งคนนึงไปหาครูโย่งก่อน
ไอโยงงานเข้าแน่แน่
สวัสดีปีใหม่แม่จ๋า
อุกา
เรียบร้อยไปหนึ่ง
เป็ดส่งแม่ไปไหน
ส่งไปหาครูโย่งพ่อ
อุกาอุกาโอ้ยสงสารไอโยงจริงๆต้องมาต่อยกับเมียกู
ดูพ่อมั่นใจมากเลยนะว่าแม่จะชนะ
สมัยป สี่ ไอโยงก็โดนจ๋าต่อยปากแตกมาแล้ว
อ้าวงามไส้งั้นส่งไปผิดที่แล้วสิ
ช่างมันเถอะแต่โยงฉลาดเดี๋ยวมันก็หาวิธีแก้ไขได้เองแหละทีนี้ก็เหลือแต่น้องหง
พ่อมีใครแนะนำไหมที่ว่าเก่งๆอ่ะ
ครูใหญ่ไงครูใหญ่
ไม่ได้พ่อครูใหญ่อยู่ในโรงเรียนเดี๋ยวก็พังกันเป็นแถบๆหรอก
ปกโป๊กไงไอ้ปกโป๊ก
skill ลุงปกโป๊กแปลงร่างเป็นปลาทูจะสู้ยังไง
งั้นก็คนนี้แหมที่จริงไม่อยากจะแนะนำเลยนะ
ใครพ่อบอกมาเลยผมจะส่งไป
ไอ้โกรนไงไอ้โกรน
เฮ้ยเออใช่ลุงโกรธก็เก่งถึงแม้ skill น้องหงกับแม่จะโหดมากก็ตามแต่ถ้าจับแยกกันอย่างเงี้ยยังไงก็น่าจะชนะอยู่
เออนั่นแหละถึงโอกาสน้อยแต่ก็อาจชนะยังดีกว่าไม่มีโอกาสเลยส่งไปเลยเป็ด
สวัสดีปีใหม่น้องหง
อุกา ส่งไปแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยพ่อ
โอ้ยบ้านกูปลอดภัย
เอาละทีนี้ผมจะส่งตัวเองไปหาครูโย่งสวัสดีปีใหม่เป็ด
กินเบียร์ดีกว่า
เอาละครูโย่งผมมาช่วยแล้ว เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมแม่กับน้องหงมาอยู่ที่นี่หรือว่าลุงโกรนกับครูโย่งอยู่ด้วยกันเหรอ
เออดิเขากำลังสืบสวนสอบสวนกันอยู่ คู่แม่ลูกนรกโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้
ฝีมือผมเองครับ
อุกาอุกา
อุกา อุกา ตายหมดในเสี้ยววินาที
ขนาดได้โกรธยังตาย
เฮ้ยสัตว์ประหลาดใครก็ได้ช่วยกูด้วยขยับตัวลำบากมากหัวแปะเต็มไปหมดถอยมาครับลุงเดี๋ยวผมจะกำจัดสัตว์ประหลาดแผ่นดินเพลิง กูไม่ใช่สัตว์ประหลาด